โอเค ตอนนี้เราจะรีวิวเข้ากรุงเทพนะครับ โดยใช้ M6 ชั่วคราวนะครับ คือวันนี้เนี่ยเขาขากลับใช่ไหม ก็เริ่มวันที่ 14 15 16 7 นะครับ ก็เริ่มวันนี้ ให้รถ วิ่งทางเดียว ขากลับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เราจะกลับกรุงเทพ เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือ เส้นที่เราจะเข้ากรุงเทพนะ จากปากช่องนะฮะ เขาใหญ่นะ ก็จะให้โค้งมาอย่างนี้นะครับ ตามทาง แล้วเดี๋ยวคงให้ไปกลับรถอีกทีนึง นะฮะนี่ครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ขึ้นมานะฮะจะเจอด่านตรงนี้ นะครับ จะเดินด่านตรงนี้ก่อนนะปากช่องนะ ด่านก็คืออีกหน่อยก็ เสียเงินแหละนะตรงด่านปากช่องนี้นะ เขาจะเข้ากรุงเทพใช่ไหม ตอนนี้รถก็เริ่มเข้ากรุงเทพเยอะแล้วนะ จะมีป้ายนะ ไปโคราช ป้ายไปโคราชเนาะ แล้วก็ป้ายไปกรุงเทพสระบุรีเนาะ เราก็ไปกรุงเทพสระบุรีนะครับ โคราชเขาตอนนี้เขาปิดแล้วนะ เขาไม่ให้ไปแล้ว เราก็ไปโคราชสระบุรีก็ตีซ้ายขึ้นไปเลย โอ้ เราได้ขึ้น M6 แล้วนะครับ คือมันเสร็จแค่ฝั่งเดียว ช่วงมวกเหล็กพวกนี้มันเสร็จแค่ฝั่งซ้ายทางนะ แต่ขวาทางยังไม่เสร็จ อ๋อ ตรงมาปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีด่านที่เขาบอกว่าศูนย์บริการทางหลวงเนี่ย จะใหญ่มากๆเลยนะ อยู่ที่ปากช่องนะ แล้วก็บอกว่าวิวโคตรดีนะ วิวดีมาก อันนี้ก็เป็นเส้นที่ รีวิวมาให้เห็นนะ ชัดเจนว่า ออกจากปากช่องกลับกรุงเทพทำยังไง นะก็ไปตามป้ายทาง เลยก็จบเลยนะฮะนี่ เนี่ยศูนย์บริการทางหลวงตรงนี้ ยังไม่เสร็จ เพราะเขายังไม่ได้ประมูลเริ่มสร้างนะ ผมคิดว่าก็คงจะใช้เวลาอีกปี2 ปี3 ปีนู่นแหละ เพราะปี69คือปีหน้าจะเสร็จหมดทุกระบบ ก็คงจะได้ลุ้นใช้กันว่าจะใช้ฟรีไปกี่เดือนนะ นี่ครับ คือทางยังไม่เสร็จเราก็ ห้ามขับเร็วเกินกว่า 80 100ก็พอนะฮะ บางคนก็อาจเป็นร้อย 120 130ก็ยังไม่ควรนะ เพราะทางไม่เสร็จ เราก็ไปนี่ฮะ อันนี้คือจริงๆมันเป็นฝั่ง ขาออกแล้วกันเนาะขาเข้าไปอยู่นู่นขาเข้าคือฝั่งนู้น มันยังไม่เสร็จซ้ายทางมันเสร็จแล้ว ถ้ามองตอนนี้คือขวาทางแต่จริงๆขาออกเนี่ย ไปโคราชคือย้อนกลับมา นี่โอ้ได้ใช้แล้วนะครับ ยาวๆไปประมาณ80โลนะถึง ตรง ที่สระบุรีนะ หินกองนะ ก็ใกล้ๆวังน้อยพอดีนะเดี๋ยวแวะกินอาหารกิน กาแฟตรงนั้นได้อีก ย้ำนะครับว่ามันยังไม่มีปั๊มน้ำมันนะ มันน้ำมันต้องเต็มถังไว้ก่อน หรือไม่ก็ให้พอวิ่งได้สัก100 โลนะครับนี่ ประมาณนี้เนาะ